กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง สุดแสนร้าย ตอนที่15น้องหอมยอมตลอด
เจอแล้ว ตื่นมาพลังเต็มเปี่ยม1 2เราไม่ถอยศัตรูตรงหน้าเราจะสู้จนสุดใจ
ยามเช้าวันเสาร์เวลาเดิมตี 5ยังคงเป็นวันซ้อมของเหล่านักมวยของค่ายสออรุณไม่เว้นแม้แต่สุดแสน เขาวิ่งพร้อมเพื่อนร่วมค่ายคนอื่นทำเช่นนี้มาตั้งแต่อายุ9 ขวบพันเหลือบเห็นชานนท์ที่ตาเขียวปัด เมื่อคืนเขาคงหนักมือไปหน่อยแต่ด้วยทิฐิเขาจะไม่เอ่ยขอโทษก่อน แสงทองเริ่มสาดส่องทุกคนจึงแยกย้ายยกเว้นเขาที่เดินเข้าไปในโรงยิมสนามมวยนั่งลงใช้ผ้าพันฝ่ามือห่างตาเห็นชานนท์เดินวนไปเวียนมา หลังจากแค่นเสียงในใจ สวมนวมผูกเชือกรัดเรียบร้อยจึงเดินตรงไปยังกระสอบทรายเพราะอารมณ์พุ่งพล่านภายในตั้งแต่เมื่อคืนอาการนอนน้อยซ้ำต้องการปลดปล่อยพลังงานลบออกมาด้วยการใช้แรง บางทีการพุ่งหมัดใส่กระสอบทรายอาจทำให้เขาลดความงุนง่านลงแล้วไปขอโทษเทียนหอมอย่างที่พี่ชายแสนดีพึงกระทำ หมัดซ้ายเหวี่ยงออกก่อนตามด้วยหมัดขวาย่อเข่าแล้วศอกจากนั้นเหวี่ยงหมัดพร้อมเต้น footwork ได้ออกแรงจนเหงื่อท่วมหน้าตาสุดแสนค่อยมีสีสันขึ้นไม่บึ้งตึงจนทุกคนเข้าหน้าไม่ติด สุดแสนยังคงซ้อมกระสอบทรายต่อโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเทียนหอมยืนรออยู่แถวนั้น เวลาผ่านไป ราว30 นาทีจึงได้หยุดลง พี่แสน เสียงหวานอ่อนเบาจึงค่อยดังขึ้นด้านหลังพร้อมผ้าเย็นในมือ ผ้าเย็นค่ะ สุดแสนตวัดตามองเทียนหอมแล้วหลุดตาลงมองผ้าเย็นแม้ว่าในใจลิงโลดขนาดไหน แต่ยังคงรักษาสีหน้านิ่งเรียบเฉยหยิบผ้าเย็นทำท่ารับมาอย่างเสียไม่ได้ พี่แสนไปกินข้าวเลยไหมคะ เช้านี้หนูทำข้าวต้มทะเลไว้ให้ สุดแสนยังเงียบ เดินไปมุมห้องจะถอดนวมออก แต่มือเล็กคว้าไว้ แล้วเป็นคนดึงเชือกรัดออกให้เสียเอง แม้ว่าเทียนหอมจะสูงถึง170แต่สุดแสนยังสูงมากกว่าอยู่ดี เขาก้มศีรษะลงมอง กระหม่อมผมดำครับที่กำลังตั้งใจถอดนวม เหงื่อบนใบหน้าเริ่มไหล เข้าดวงตาจนแสบ ทว่าสุดแสนไม่กล้ากระพริบตาหรือยกมือปาดทิ้งด้วยซ้ำ เขาต้องการมองมุมนี้ของน้องสาวบุญธรรมไว้ ตอนที่เธอทำนู่นทำนี่ให้เขา เช้านี้เธอสวมกางเกงขาสั้น เสื้อยืดพอดีตัว เอวลอยจนมองเห็นผิวขาวรอบเอวคอด อยากหาผ้ามาปิด ไม่ให้ใครมาเห็น แต่คงเป็นไปไม่ได้ จึงทำเพียง ยืนนิ่ง ปล่อยให้น้องถอดนวมออกจนเสร็จ พี่เหงื่อออกเต็มเลย หนูเช็ดให้นะ เทียนหอมก้มลงหยิบผ้าขนหนูผืนเล็ก เช็ดปาดเหงื่อออกจากหน้าผากสุดแสน คิ้วเรียวเล็ก ขมวดเล็กน้อย เมื่อขยับผ้าเลื่อนลง จนถึงหางตาพี่ชาย หางคิ้วพี่เขียวแล้ว ไม่เท่าไอ้นนท์ตามันเขียว เทียนหอมค่อยสบายใจ ระบายรอยยิ้มออกมาทีละน้อย ขณะยืดลำแขน ขึ้นเช็ดกรามลงมายังลำคอ สังเกตเส้นชีพจร เหมือนเต้นตุบแรงขึ้น พี่แสนหูแดงอีกแล้ว พี่ควรไปหาหมอบ้างนะรู้ไหม ทำไมล่ะ เสียงแหบแห้ง ดังคนขาดน้ำ เอ่ยถามในลำคอ ลูกกระเดือก ขยับกลืนน้ำลาย ก็ช่วงหลังมานี่ พี่หูแดงบ่อยๆ หนูกลัวพี่จะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า สุดแสนไม่ตอบ ยังยืนนิ่ง ปล่อยให้เทียนหอมปฏิบัติเช็ดเหงื่อจนทั่วใบหน้า ดวงตาหลุบลงต่ำ มองพวงแก้มสาดสี และสังเกตถึงเสื้อยืด ตึงขึ้น จนเห็นรอยนูนอวบอิ่มกลมกลึง พี่หน้าแดงเชียว ร้อนมากหรอคะ หนูพัดให้เอาไหม ไม่ต้อง พอแล้ว สุดแสนแย่งผ้ากลับมาจากเทียนหอม แล้วยกขึ้นเช็ดสันจมูกเล็กเรียวของเธอแทน ยีเหม็นเหงื่อ ว่าไงนะ เหม็นเหงื่อหรอ นี่แน่ คราวนี้สุดแสนเลยแกล้งน้องสาว ด้วยการคล้องผ้าขนหนูที่ต้นคอ แล้วตวัดให้ตัวเองไปยืนซ้อนด้านหลัง โอบมือมาด้านหน้า คล้ายคนกำลังยืนกอดกันก็ไม่ปาน ใช้หัวเปียกเหงื่อ ถูไปบนแผ่นหลังน้องสาว พี่แสน พอแล้ว <laughs> หนูจักจะจี้นะ พี่แสน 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 อยู่ในนี้ไหม สุดแสนคลายลำแขนออกแล้วดึงผ้าขนหนูกลับมา อยู่ข้างในมีอะไร พ่อครูให้มาตามพี่นนท์ด้วยไปเดี๋ยวนี้นะพี่แสนดูท่าจะเกิดเรื่อง จากนั้นเด็กในค่ายตะโกนเรียกชานนท์ไปด้วยวิ่งไปด้วยกระทั่งได้ยินเสียงชานนท์ขานรับ พี่แสน หรือว่าเรื่องเมื่อคืน ไม่เป็นไรหรอกไปกันเถอะ สุดแสนเดินออกจากสนามมวยพร้อมเทียนหอมจึงเห็นชานนท์เดินออกมาพอดีเช่นกันต่างคนต่างไม่พูดมีเพียงส่งสายตาให้กันแล้วเดินไปยังเรือนไทยโดยมีเทียนหอมจับมือสุดแสนไปด้วยตลอดทาง ไอ้ห่าแสนไอ้นนท์พวกมึงขึ้นมาบนเรือน เทียนหอมสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงพ่อครูสถิตตะโกนกร้าวเสียงดังผิดไปจากทุกคราวตั้งแต่เธอมาอยู่ที่ค่ายมวยแม้ว่าสุดแสนจะประพฤติร้ายแรงผิดแค่ไหนไปแข่งรถซิ่งโดดเรียนขึ้นห้องปกครองแต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่พ่อครูจะใช้น้ำเสียงเช่นนี้ เธอเหลือบสายตาขึ้นมองพี่ชายบุญธรรมที่ยังแสดงสีหน้าเรียบเฉยเธอบีบมือเขาแน่นจนทำให้สุดแสนต้องก้มลงมอง ไม่มีอะไรหรอกขึ้นบ้านเถอะเข้าไปอยู่ในห้อง ไม่ หอมจะไปด้วยหอมเองก็ผิด อย่าดื้อกลับห้อง สุดแสนปล่อยมือเทียนหอมก้าวขึ้นบันไดเรือนไม้ตามชานนท์ไปทางห้องนั่งเล่นแบบโบราณคลานเข่าเข้าไปเหมือนเคย พวกมึงทำกูขายหน้าไอ้แสนไอ้นนท์ สองหนุ่มนิ่งเงียบไม่ตอบ พ่อครูโยนกระดานรุกใส่ลูกชายตัวแสบ หน้าคมเหลี่ยมของชายสูงวัยแดงซ่านโกรธจัด จมูกบานพเยอพยาบดังพ่อม้า กูเลี้ยงพวกมึงมาไอ้แสนมึงเป็นลูกแท้ๆลูกในไส้กูส่วนไอ้นนท์แม้มึงไม่ใช่ลูกแต่กูชุบเลี้ยงมึงมาความรู้สึกรักเหมือนลูก พ่อครูผมผิดไปแล้วครับ ชานนท์ก้มกราบสำนึกผิดลงแทบเท้ายกเว้นสุดแสนที่เพียงปลายตามองชานนท์แล้วทำหน้านิ่งเฉย แม่ไปเอาไม้มาวันนี้กูจะเคี่ยมมันทั้งคู่ให้รู้สำนึก ใบหน้าเหลี่ยมพ่อครูเม้มตึงเมื่อเห็นลูกชายยังทำสีหน้าไร้สำนึกผิด เหยียดแผ่นหลังนั่งตรงแถมจ้องตาไม่หลบ มึงไอ้แสนในฐานะเป็นลูกกู ลูกเจ้าของค่ายมวยแต่เสือกมีเรื่องต่อยตีกับเด็กในค่ายเพราะเรื่องผู้หญิงกูจะเฆี่ยนมึงให้หลาบจำหลายไม้หน่อย พ่อครูรับไม้เรียวทำจากหวายน้ำหนักพอดีมือ ยาวเรียวจนหน้าหวาดเสียว เทียนหอมได้ยินถึงกับสะอึก ผู้หญิงที่พ่อครูกล่าวถึงคือเธอ ตั้งท่าจะคานเข่าเข้าไป แต่สุดแสนยังปลายตามองดุดันมาให้ จึงชะงักหยุด ไอ้แสน มึงเป็นลูกกู ฉะนั้นมึงย่อมต้องโดนก่อน ถ้าผมโดนก่อน แล้วพ่อครูจะเหลือแรงไว้ตีไอ้นนท์ไหวเหรอ ไอ้ห่าแสน วอนซะแล้ว พ่อครูกระทืบเท้าก่อนจะลุกยืน เรื่อง สุดแสนร้าย ตอนที่ 16 เล่นใหญ่ สุดแสนถอดเสื้อกล้ามกีฬาสี บาสเกตบอล ตั้งแต่ชั้นมัธยมปีที่ 5 เบอร์ 7 กว้างทิ้ง คุกเข่าคูตัว โน้มลง จนข้อศอกและใบหน้าแนบพื้น หันหน้าไปทางเทียนหอม ยังส่งสายตาดุดัน ปนห้ามปรามใส่ พ่อครูสถิตคุณ จากคราแรก ทำทีท่าส่งเสียงดัง ไม่ได้โกรธอะไรจริงจังสักเท่าไหร่ แต่พอลูกชายคนโปรดย้อนคำ แสดงทีท่าไม่หวั่นเกรง ต่อหน้าลูกศิษย์ลูกหาในค่าย ทำให้พ่อครูเสียหน้า เลยยิ่งพานโมโหขึ้นมาจริงๆ มือกระชับด้ามไม้เรียว กำแน่น ฟาดลงสุดแรง พ่อครู เทียนหอมร้องเสียงหลง น้ำตารื้น พุ่งตัวออกไปทันที ใช้ร่างระหงตัวเอง โอบร่างสุดแสนไว้กอดแน่น
เพราะหอมเอง <laughs> อย่าตีพี่แสน เพราะหอมเอง ถ้าหอมไม่คิดทำอะไรนอกลู่นอกทาง ไปเที่ยว คงไม่เกิดเรื่องขึ้น ถ้าหอมไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ คงไม่เกิดเรื่องขึ้น อย่าตีพี่แสน
คำพูดแต่ละคำทำเอาทุกคนในห้อง โดยเฉพาะพ่อครูสถิตคุณและตรึงใจสะอึกขึ้น พ่อครูทิ้งไม้เรียวลงพื้น ย้ำเท้าไปนั่งที่เดิม มองสองหนุ่มสาวบนพื้นเรือน ด้วยตาแข็งกร้าว ก่อนจะอ่อนแสงลง สบสายตากับเมียรัก ที่ยังยืนอยู่วงนอกห่างๆ ถ้าพวกมึงสองคนรักกัน งั้นกูจะจัดงานมั่นให้
ไม่ค่ะ
ไม่ พ่อครูตบเข่าฉาด อะไรของพวกมึงวะ อีกคนน้องร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย แค่พี่มันโดนพ่อตี ซึ่งสมควรโดนแล้ว อีกคนพี่ดูหน้าตาก็ล่อนรอบอมยิ้ม อย่านึกว่ากูจะรู้ไม่ทันมึง พี่สถิต เป็นตรึงใจ ที่รีบเข้ามาห้ามสถานการณ์ดุเดือด นั่งลงข้างกัน บนเก้าอี้ไม้มะค่าย้อมสีแดงเข้มตัวยาว ใจเย็นๆก่อน ฟังลูกมันพูด ฟัง ดูสิ ลูกส้มยังกอดมันอยู่เลย กลัวพี่จะตีไอ้แสน ตรึงใจลูบแขนสามีเบาให้คลายอารมณ์ แสน ลูกส้ม ถ้าพวกหนูรักกัน แม่กับพ่อก็เต็มใจ ยินดีที่จะได้ลูกส้มมาเป็นลูกสะใภ้แถมดีใจมากด้วย แต่ทำไมพวกหนูถึงปฏิเสธ
น่ะ หนู
เทียนหอมยืดกาย คลายอบแขนออกจากพี่ชาย แล้วก้มหน้านิ่ง กัดริมฝีปาก
หนูเพิ่งจะ18ถ้าพ่อกับแม่เห็นว่าสมควรให้หนูมั่นกับพี่แสน หนูก็จะมั่นค่ะ
สุดแสนหน้าบึ้งทันควัน ขยับตัวออกห่าง แล้วก้มกราบพ่อกับแม่ ก่อนจะยืดกายขึ้น ผมไม่ได้รักน้องหอมแบบชู้สาว ยังไงถ้าไม่ทำโทษแล้ว ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน สุดแสนตั้งท่าจะลุกขึ้นทันที โดยมีเทียนหอมแหงนหน้ามองคอตั้งบ่า สีหน้าซีดเผือด ไอ้แสน เดี๋ยวก่อน กูยังชำระความมึงกับไอ้นนท์ไม่แล้วเสร็จ สุดแสนนั่งคุกเข่าลงตามเดิม แต่ขยับตัวออกห่างเทียนหอม จนเธอเอื้อมไม่ถึง ค่าเสียหายเมื่อคืนนี้ กูจะหักเงินพวกมึงเท่าๆกัน ส่วนเคี่ยน กูจะละไว้แล้วกัน เปลี่ยนเป็นกักบริเวณแทน ไอ้นนท์ห้ามออกจากค่าย3 เดือน ส่วนไอ้แสน พ่อครูปลายสายตาไปทางเทียนหอมแวบหนึ่ง ก่อนกระแอม <coughs> กระแอมเสียงแหบ จนตรึงใจหันมอง ไอ้แสน มึงห้ามกลับบ้าน3 เดือน เข้าใจตามนี้ก็แยกย้าย ทั้งชานนท์และสุดแสน ก้มลงกราบบนพื้นอีกครั้ง ก่อนจะคานเข่าถอยห่าง เหลือบมองหน้ากันแล้วแยกย้าย สุดแสนเดินกลับห้อง ส่วนชานนท์เดินลงเรือน กลับที่หอพักนักมวย ลูกส้ม ตรึงใจก้มหน้ามองลูกสาวบุญธรรม ที่บัดนี้เอาแต่มองตามสุดแสนจนเหลียวหลัง ไม่ตามไปใส่ยาให้พี่เขาหรอลูก เทียนหอมเอี้ยวหน้ากลับมา ดวงตากลมโต อย่างรื้นด้วยน้ำจนฉ่ำวาว เธอก้มกราบพ่อกับแม่ แล้วหยิบเสื้อของสุดแสนไปด้วย ไม่ได้รักอย่างชู้สาว แต่เล่นใหญ่เลยนะมึง พี่สถิต ก็จริง ไม่เห็นหรือไง ยอมเจ็บตัวเพื่อสาวงาม พอครูทำท่าผายมือลงบนพื้น สีหน้าหมั่นไส้ลูกชายตัวเองเต็มทน เอาหน้าพี่สถิต เด็กๆมันก็ปากแข็งกันแบบนี้ เหมือนเราตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว พี่ปากแข็งตอนไหน มีแต่แม่ใจนี่แหละ ไม่ยอมพี่เสียที จนต้องบุกปล้ำ นึกแล้วยัง อุ้ย แม่หยิกพ่อทำไม พี่ อย่าพูดเสียงดัง ตรึงใจกัดฟันมือบิดเนื้อบั้นเอวพ่อครู พ่อครูสถิตคุณคอยยิ้มกริ่มอารมณ์ดีขึ้นมาหลังจากหงุดหงิดเรื่องลูกชาย ใจว่าเราปล่อยให้เด็กๆมันเรียนรู้คอยดูใจกันไปก่อนก็ดีนะพี่สถิตจริงอย่างที่ลูกส้มพูดส้มเพิ่งจะอายุ18ยังเด็กเกินกว่าจะรู้ใจตนเอง ตรึงใจจับมือพ่อครูลูบแผ่วเบาอย่างที่รู้ว่าพ่อครูชอบชะไม้ตาเล็กน้อยแล้วหยิกลงบนหลังมือจนพ่อครูสะดุ้ง พี่ตามใจแม่เสมอ ว่าแต่ว่า ถึงเวลาสวดมนต์แล้วหรือเปล่าเราเข้าห้องไปสวดมนต์กันเถอะ พ่อครูสถิตคุณโอบร่างภรรยาดึงจนตรึงใจ จำต้องลุกแล้วใช้แรงที่มากกว่าพาออกเดินไปทางห้องนอนทิ้งเรื่องราววุ่นวายของวัยรุ่นเลือดร้อนลูกชายและลูกสาวบุญธรรมไว้เบื้องหลัง มึงเรียนผูกก็เรียนแก้เองแล้วกันไอ้แสน เทียนหอมเร่งฝีเท้าเต็มที่แต่ยังตามพี่ชายตัวดีไม่ทันอยู่ดี บิดลูกบิดหน้าประตูห้องแล้วพบว่าถูกล็อกนิ้วหน้าแปลกใจ นี่นับว่าเป็นครั้งแรกที่สุดแสนลงกลอนประตูเธอจึงเปลี่ยนทิศทางไปยังห้องนอนตัวเองได้ยินเสียงน้ำฝักบัวในห้องน้ำจึงพาร่างระหงของตัวเองไปหน้าประตู พี่แสนหนูเข้าไปนะ เทียนหอมไม่รอให้สุดแสนอนุญาตเพราะรู้ว่าตรงอ่างอาบน้ำมีฉากพลาสติกกั้นกันอุจจาตาอยู่แล้ว เข้ามาทำไม น้ำเสียงไม่ค่อยดีติดจะแหบลงอีก หนูขัดขี้ไคลให้นะ เทียนหอมเอาเสื้อกล้ามใส่ตะกร้าผ้ามุมห้องแล้วหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กที่มักใช้สำหรับขัดตัวให้สุดแสนมาถือไว้ยืนรอนิ่ง สุดแสนรูดฉากกันอาบน้ำออกเกือบครึ่งลำตัวพันด้วยผ้าขนหนูครึ่งท่อนแล้วก้าวขาออกจากอ่างอาบน้ำหย่อนก้นนั่งลงขอบอ่างเทียนหอมจึงได้คุกเข่าลงตรงหน้ากดสบู่เหลวมาถูปรีน่องแข็งใหญ่ใช้ผ้าขนหนูในมือค่อยถูวน สุดแสนก้มศีรษะมองร่างเล็กกว่าของน้องสาวบุญธรรมเทียนหอมถูกเขาใช้ให้ขัดขี้ไคลเช่นนี้มานานตั้งแต่เด็กจนกลายเป็นความเคยชิน ความสนิทสนมชิดเชื้อจนเกินคำว่าพี่น้อง แต่นั่นคงเป็นเพราะใจของเขาเองที่ไม่เคยมองเทียนหอมเป็นน้องสาว
ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง